สวัสดีค่ะ ลูกเพจ MinuteVideo ทุกคน วันนี้ แพรี่ด็อกซ์ จะมา featuring กับ MinuteVideo ในการสอนวาดรูปนะคะ รูปแรกที่เลือกมาก็คือรูปเค้กโรลค่ะ เป็นรสใบเตย เอ่อ เราจะเริ่มด้วยการร่างภาพนะคะ เราจะสังเกตรูปภาพว่าตรงเนื้อเค้กแล้วก็ตรงครีมเนี่ยมีขนาดประมาณเท่าไหร่ เราก็กะเอาได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บ เอ่อ เราก็จะเริ่มลงสีพื้นนะคะ ในส่วนนี้เรายังไม่ต้องลงแสงเงาอะไรเลยค่ะ พอลงสีพื้นเสร็จ เราก็จะเริ่มลงแสงเงานะคะ โดยสังเกตจากรูปภาพต้นแบบว่าแสงตกกระทบตรงไหน แล้วส่วนไหนเป็นส่วนที่เข้มสุดก็คือส่วนเงานะคะ ซึ่งตัวโรลเค้กเนี่ยมันจะเป็นฟองอากาศค่ะ มันจะมี texture ที่เป็นจุดๆ เอ่อ ของฟองอากาศที่แทรกอยู่ในเนื้อเค้ก เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ brush ตัวนี้นะคะ ที่มันจะให้ texture เป็นจุดๆทรายๆในการปาดให้เป็น texture ค่ะ ซึ่งฟองอากาศเนี่ยจะมีทั้งแบบใหญ่และแบบเล็ก ถ้าเป็นแบบใหญ่เราค่อยมาวาดเติมเอาทีหลังค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำที่ตัวครีมนะคะ โดยการปาด texture เดียวกับที่สร้างฟองอากาศ ให้มีความลักษณะเป็นผงมัทฉะที่โรยอยู่ข้างบนค่ะ ในส่วนนี้เราก็จะแต่งเติมนิดหน่อยให้มีความเหมือนภาพมากขึ้นนะคะ โดยการเติมจุดที่เข้มที่สุด เพิ่มฟองอากาศให้มันมีความลึกมีความเข้มลงไปอีก แล้วตรงส่วนครีมเราก็จะปาดสีขาวเพื่อให้เป็นจุดที่สว่างที่สุดมีแสงมากระทบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้เค้กโรลรสใบเตยของเราออกมาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วถ้าอยากให้สอนวาดรูปขนมอะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ บ๊ายบาย